การรักษาพลังงานก่อนการไลฟ์สดค่ะ เป็นทักษะของแม่ค้าออนไลน์หลายท่านนะคะ ที่จะต้องรู้ก็คือการที่เรามีความคิดกังวลว่าไลฟ์สดของเราจะไม่มีคนเข้ามาดูนะคะ อย่าคิดเช่นนั้นเด็ดขาด เพราะมันจะทำให้จิตเราตกค่ะ เมื่อจิตเราตกพลังงานเราจะตกแล้วจะยิ่งไม่มีคนเข้ามาดูใหญ่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนไลฟ์สดนะคะ คุณจะต้องตั้งจิตอธิษฐานนะคะ เออขอดึงพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่อยู่ภายนอกและภายในเชื่อมพลังงานกันค่ะ หลังจากเราเชื่อมพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วนะคะ ให้ออกมาเต้นออกกำลังกายค่ะ ให้ ไวบเรชันนะคะ หรือคลื่นความถี่ในตัวของคุณสูงขึ้นนะคะ เมื่อสูงขึ้นได้ที่แล้วก็กดกล้องไลฟ์สดได้เลยค่ะ ทำอย่างนี้นะคะ แล้วก็คุณก็จะได้เจอคนดีๆ ลูกค้าดีเมื่อกี้นะคะ ครูไลฟ์สดเสร็จนะคะ มีคนเข้ามาสั่งออเดอร์ของขายได้รัวๆเลยค่ะ เทคนิคอันนี้ไม่ลับนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีขายดีช่วงสงกรานต์ไปก่อนค่ะ